สวยปังสร้างเรื่อง ใหม่ ดาวิกาเซ็ตนี้เต็มสิบไม่มีหักถูกใจแบรนด์ระดับโลกค่ะ ก็ body มันให้ค่ะ เมื่อล่าสุดนางเอกสาวลูกครึ่ง ใหม่ ดาวิกาได้รับบทพรีเซนเตอร์แคมเปญใหม่ของคาวิน แบรนด์ระดับโลกสำหรับคอลเลกชัน ซี เค Minimalist โดยก่อนหน้านั้นมีคนดังมาร่วมแคมเปญนี้อย่างมาร์คตวน ไบรท์ วชิรวิทย์นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นภาพ ใหม่ ดาวิกาถ่ายทอดแคมเปญในชุดในพรีเมียมไลน์ เคลวิน ซึ่งในคอลเลกชันที่ได้รับการออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของผู้หญิงนั้น ขึ้นทรงด้วยวัสดุโฟมนุ่มพิเศษและยืดหยุ่น มาพร้อมดีไซน์แบบเรียบง่ายผลิตด้วยเส้นใยรีไซเคิล เพิ่มความหรูหราและเซ็กซี่ด้วยผ้าลูกไม้และแต่งด้วยวัสดุโลหะสีเงินค่ะ เป็นอีกหนึ่งลุคที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ หลายคนนั้นเอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยมากทั้งหน้าทั้งหุ่น lean line ไขมันสุดๆเลยทีเดียวค่ะ